สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มา
มาฮอดแล้ววันนี้ก็
จนมืด
จนมืด
เพื่อสิมาคบกัน
เปลี่ยนกันมาคบ ผู้หนึ่งคบ ผู้หนึ่งบ่คบ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะ แม่ติ๋มบำรุงเชื้อ ขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ซื้อ
เพิ่นมาเลี้ยง
เฝอ
ให้กิน
โอ้ยเนาะ เพิ่นซื้อเฝอ
500
มาให้สู่ทีมงานเฮากินพี่น้องเอ้ย ใช้ไปเอิ้นยาเดียมเนาะ
ขอบใจเด้อป้าลุงเด้อ วันนี้ที่มาให้หลานน้อย
เอาดาเอามาแล้วถ้วยนะ ว่าใช่
ใช้ถ้วยยาตัวนี้วะ
เออ ตัวนั้นน่ะ
เด้อ ใส่อยู่
เออ
จะเอาหลาย
โอ้ย ถุงหนึ่งเลยนะ
ชุดแล้วเนาะ
เป็นชุดไผชุดลาว
ไผชุดมัน
มันหลาย มันก็สิกินบ่เบิด
เนาะ ใส่ถ้วยนะ ทองให้ข่อย ถ้วยน้อย
เออ ลักษณะ
มาเป็นชุดไผชุดมันเนาะ บ่เบิดกะกินแหละ
พอดีใส่
สิเบิดบ่
ถ้วยอันนี้
จักชุดก็เอามานี่นะ หก
ใครเอามาให้
นี่นี่ กินบ่อยากเบิด
หกชุดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้
บ่
อันยังเฝอ เฝอบ่นี่ น้ำหวาน น้ำหวานบ่มีคนขายเนาะ
ใช่ยังหลายอยู่หรอก
<laughs> เอา แม่มินี่ไปโพ
อันขนมมันลงว่า
แกะให้สู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่าเด้อ
เบิดก็ไปห้องได้บาทนี้
อิ่มแล้วจะมากินข้าว
เคยกิน
สบายดีพี่น้อง กำลังแม่หนูน้อยกำลังเฮ็ดเฝอให้กิน
โอ้ยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยบ่ได้ไปซื้อมาสู่กินนี่
ขอบมกขอบใจเด้อเนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
มาเลี้ยงอัน
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่
ที่เพิ่นมาเพิ่นก็ยังถาม
ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย
ก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงอันทีมงานผู้สาวส่ำน้อย
เข้าหลายๆเด้อ
สาว
สาวส่ำน้อยเพิ่นเด้อ
ดีใจเลยเนาะ ได้ฮ้องสาวส่ำน้อยเฮาก็ดีใจเลยเนาะ
บ่
เข้าจักเทื่อเนาะ เออ สบายดีสามเทื่อนี่ร้อยนะ
ยับเข้าไม่โตนะ ยังจะได้กินอยู่ดอก
กินอยู่ดอก
ติดกันแล้วบ่จัก
ติดกันกะย่ามันบ่เอาน้ำใส่กัน
นั่นตัวนี้
มา
ชุดละ 30 บาท
จักชุด หกชุดบ่ เท่าไหร่
10 ทั้งหมดนะ ทั้งหมด 10 โตโน่ได้กินพิเศษเลย
คาตา
หมอโน่ได้กินชุดละ 40
ไม้เท่าใดเนี่ย
โอ้
ห่านหมอ
อายุ
ไว้เงินนะ
คือได้กินหลายแท้ ดีแท้เนาะ
โตโน่ได้กินพิเศษเลย โตโน่นะ
กินพิเศษเลย
ห่านอีกคิวไว้เงินแล้วเนาะ
เพิ่นก็ได้ขายดีได้ 10 ถ้วยพุ้น เงิน 300 กว่าบาทพุ้น
โอ้
ทีมซุเฮามื้อนี้นะ
จักคนกินน่ะ
ซุเฮาสี่คนกินอยู่หั่น โตโน่เฮา มินนี่ แม่อีลอย
ปูสาดกินกลางเดิ่น
ปูสาดกินกลางเดิ่น แล้วก็อีกหกชุดมาสู่ซุเพิ่นกินอยู่พี้ คันสิเอามาตอนกลางเว็นบ่พ้อกันพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งไปคิดเบ็ด ผู้หนึ่งไปหั่น ผู้หนึ่งไปนี่ บ่พ้อกัน ยังอุ่นๆเลยนี่ก็ได้
สบายดี สบายดีเด้
แม่เดลต้า
อาหารแลงบ่ยาก
โอ้ แฝดสามเลย โอ้ งัวฝาแฝด
แม่เฒ่าก็ได้บ่ จังว่าสาม ควายงัวเขามื้อนี้แล้ว สามโตแล้ว สองแม่ได้สามโต
สองแม่ได้สามโต งัวฝาแฝด
พอที่เมืองนี้
เขย่าก่อนแม่ลอย อย่ามันขอนก้น
เออ มันได้อีกแม่ใหญ่เขาหั่นเด้
แต่ว่าบ่ได้แฝดโตนี้นะ
บ่ได้แฝดนะ แต่ว่ามันได้ไล่ๆกันแล้ว เฮาว่า
ได้ไล่เลี่ยกันแล้วมันก็เลยส่ำๆกัน
ควายเอาดานี่ก็ใกล้แล้วข่อยว่า
ได้แล้ว ได้ที่นี่ได้
จับนี่บ่จัก
เดือน 12 มันได้
ถ้วยตัวนี้ว่างบ่ เขาสิตักให้อีกหน่อย มันสิเกะกะ
แซ่บแน่นอน ลงมือได้แม่ ทำไม
ลงมือเด้อ
ลงผู้ใดได้เอาโลดเด้
เดี๋ยวสิใส่ให้ มันกินกัน แซ่บแท้เนาะ
ตัวใดของข่อยตัวนี้บ่
เออ
เจ้าสิกินเบิดอยู่
จักแล้ว
แบ่งกัน
มีแต่เฝอนะห่านเขานะ
เฝอกับน้ำ แล้วก็แนวเก็บกับข้าวก็มีอยู่ กับข้าวไทย แกงเขียวหวาน ลาวเฮ็ด แซ่บอยู่ แล้วก็ ฮะ
กาแฟ
กาแฟบ่มีเด้ลุง กาแฟน้ำเย็นบ่มี ข้อยเลยอยากกินแต่น้ำ
เด้ ข่อยได้อยู่บ่วงข่อย ข่อยซื้อมาจากเฮือน
ใช่ลูก ข่อยสิแบ่ง
มาเด้ โตโน่อิ่มแล้วบ่ มากินอีกแม่
เออ แบ่งให้ลาวป้า
บ่เบิดดอก เดี๋ยวเมือให้ตู้แน่คันบ่เบิด
เอ
เอิ้นมาลงมากินนำกันติ
มันบ่มาเด้อ
ว้าว
อันนี้บ่ยา
หมู่อยากให้กินก็สิบ่มา
โอ้ เต็มถ้วยจนพูน
จนพูนเลยบ่
ชวนกินแล้วบัดนี้เฮากินอีก
สิกยังไม่ได้เจ้าบัดนี้ เจ้าสิกยังไม่ได้ จนล้นบ่ โอ้ย จนล้นถ้วยเลย
ถ้วยน้อยมันก็ล้นแล้ว
แซ่บบ่
เส้นยัง
มีไว้ มีไว้ไว้ไง
ไว้ไว้เนาะ
แซ่บได้มีไว้
ตัดเอาไง
สดนะ
นี่นี่
เอาบ่วงมาให้เราแน่ นี่นะ สดเบิ่งนี่ สดแม่เดียว
กินลูก
พ่อดอน
เอา
เออ
ดอนถือวุ้นเส้นมาจ้ะ
ต้องมันความด้วย
เต็มถ้วย ถือวุ้นเส้น
เออโธ่
วุ้นเส้นสอง
เอาลูกชิ้น
โอ้ย แซ่บแซ่บเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บจนบ่ปากแล้วอะ
สดก็สมัคร
เรื่องได้กินเทื่อนึงเนาะลุง แซ่บจนบ่ปาก
กลับมา
แซ่บบ่
ยกโป้กันแซ่บ
ยกโป้ ยกโป้กันแซ่บนะ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ใจ
ใจ
ใจ บอก
ง่ายๆนะ
ไม่ถูกแล้วนั่น
ขอบใจเด้อ
เห็นผู้เฒ่ากินก็มีความสุขเพิ่นว่า
เอ้ย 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 เอ้ย
มันอยาก นี่จะเค็มจังหน่อย
บ่หยัง
คือว่าแล้วกูกินจาง
เสียแต่แถวบ่มี
เนาะ โตมันเก้าสูตรผู้เดียวปรุง หมอโนปรุงเอง
ให้ที่ใส่ไวๆบ่
มันก็จักสิตัวใดใส่
โตโน่นะปรุงเองว่าโตโน่นะ
เอาไปเลี้ยงไปคืออันนี้
เข้มเข้มมาว่าเลยเนาะ
รวดเดียว 10 ชุด เราก็ได้ โอ้ย เราก็ดีใจแล้วเราก็ ฮะ
บ่ทันมีได้เกี่ยว
มีแต่มาผู้เดียว
บ่ มีแต่ลาวกับหลานนั่นแหละ หลานน้อยๆแล้วนะ หัวหมุนมาแล้ว เราก็ได้ 10 ชุดรอบเดียวเลยเนาะ
ช่างมันไปแล้วลุง
เราลงกรุงเทพฯเลยติ
เดี๋ยวก็ยังว่าเอามาแต่เฮือนอีจิว
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
บ่
เผ็ดอยู่บ่เนี่ย
พอดี
คือว่าบ่ได้ใส่เผ็ดปานใดหรอก บ่ได้เผ็ด ได้จะเผ็ด
รสมันไม่ลอย
เปิดไฟแล้วบ่
ใส่ เปิดแต่ทางนอก เปิดแต่เฮือนครัว
แม่นเฮ็ดเฝอแน่
รถสายจวดไปเด้อตัวน้อย
อันนี้ยังว่าอันนี้ลวก
ตะกี้ว่าสิเอาเส้นเฝอน่ะมันเบิด เส้นเฝอ
เส้นเฝอละเบิด
แล้วเอาวุ้นเส้นกับหมี่ขาว
เอ้า คืออิ่มไวแท้ในบิว
พอเพิ่นว่า
เออ โอ้
อิ่มแล้ว
อยากกินน้ำบ่จัก
บอกเพิ่นแน่ อิ่มไวแท้
สิมากินน้ำบ่
เฮาก็ลืมเอาจอกมาเสีย
มากินน้ำไปลูกไปบัดนี้ เป็นหยังบัดนี้
หมกถั่วแล้วนะย่าเอ้ย งัดรอบนี้
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
เนาะ อยากกินแล้วมึงอะ ชอบบุอีกเลย
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุง
ยังอิ่มอยู่บ่นี่นะ สิกินข้าวแลงอยู่มื้อนี้นะ
บ่
บ่ไหว
เหลือ
บ่ บ่ทันได้กิน
<laughs> สิกินอยู่บ่ บ่กิน คักแน่
เออ ยังอิ่มอยู่
ยังอิ่มอยู่ว่าซั่นโตโน่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่บกอยู่ น้ำ
ใช้โตโน่เอาจอกให้น้องนะครับ
น้ำ เอาน้ำมากินน้ำ
มีบ่จอกไงดอนทั้งนั้น ฮะ
เมือไป
เดี๋ยวมากินข้างล่างไป เอาเนื้อไปเลย
บ่ มาเอาก่อน มาจอกกันไว้ เร็ว
ไปกินอยู่เฮือนไป
กินน้ำแปะอยู่เฮือนเลย
กินกันมาไปลูก มันบ่มีแนว
<laughs>
แถวว่างกัดก็บ่ขาด
เสียงรถแต่ง
เอาอีกบ่ย่า
แบบไม่ถูกลงมา
รถพอสีเมือง
ใส่ที่เนาะ
รถหมู่เรามาหาเรา
เอ้า ยาก็ไปออกไปทง
เอา เด็กยาบ่เจ้าเนี่ย
เด็กยา ยามีสามชนิดอยู่ในถุง
ยาบ่ได้ขาดถุงเลย สะพอนแล้วจึงอึ้งลึงขึ้น อึ้งลึงขึ้นพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กยา สาหร่ายเขาเด็กยาผอมลงเรื่อยๆ เพิ่นว่าแห้งก็อึ้งลึงขึ้น อึ้งลึงขึ้น โธ่ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ทำนี่แล้วคนกิน กินรสนะ
อย่าพูดไอ้บ่เนี่ย
อิ่ม
อิ่มอย่าพูดก็ได้
โทษเด้อพี่ขาก่อน
อิ่มบ่เนี่ย
เออ อิ่ม อิ่ม โอ้ย ขอบใจหลาย
โดยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่ติ๋มเด้อเนาะ
เคยกิน
แม่ติ๋มบำรุงเชื้อทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าพ่อมินนี่เอ้ย แม่มินนี่เอ้ย เพิ่นว่าซื้อ
มันจะกินน้ำเรื่อยๆบ่
เฝอมาเลี้ยงซุม
ผู้สาวเนาะ
ผู้สาวส่ำน้อยนี่เด้อ เพิ่นว่าฝากมาให้ 500 บาทพุ้น
ดีใจหลายเด้อว่า
โดยเนาะ
สาวส่ำน้อยนี่ดีใจ
ดีใจเด้อเนาะ หัวหอกก็ยังห้องผู้สาวส่ำน้อยสาธุ
ให้ส่ำเก่า
ให้มาร่ำให้รวยเด้อ มาเลี้ยงกันนี่
โดยเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆในหน้าที่การงานเด้อแม่ติ๋มเด้อเนาะ
ให้ได้ย่างจักบาทหยาดน้ำ
โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดี
แซ่บดี เฝอก็ดี